ถ้าอยู่ดีๆคุณเจอเด็กขอทานกลางฝน แล้วเขาเรียกคุณว่าพ่อ คุณจะทำอย่างไร ใครกันแน่ที่โกหก ใครคือคนที่เธอควรเชื่อ ความจริงที่ซ่อนมานาน แปด ปีกำลังจะถูกเปิดเผย และมันอาจเปลี่ยนชีวิตคุณไปตลอดกาล ซื้อข้าวให้เด็กขอทาน มหาเศรษฐีช็อก เผยลูกสาวที่พลัดพรากไป แปด ปี ฝนโปรยลงบนถนนเปียกแฉะ แสงไฟริมทางกระพริบสะท้อนหยดน้ำ เสียงเครื่องยนต์รถหรูดับลงหน้าร้านข้าวแกงเล็ก ฮ่าฮ่า ชายสูงวัยในสูทสีดำก้าวลงจากรถ เขามองเด็กหญิงผมกระเซาะกระเซิงที่นั่งกอดเข่าข้างถังขยะ ดวงตาเธอหม่นหมองแต่สะท้อนประกายคุ้นเคยอย่างประหลาด กลิ่นคาวจากน้ำขังผสมกับกลิ่นหอมของข้าวร้อนลอยคละคลุ้ง เขาเดินเข้าไปหาเด็กอย่างช้า ฮ่าฮ่า เสียงฝีเท้าเขากระทบแอ่งน้ำเป็นจังหวะ เด็กเงยหน้าขึ้นดวงตาสั่นระริกด้วยความหวาดกลัว เขายื่นถุงข้าวให้เด็กลังเลก่อนรับมาแนบอก มือเล็กๆของเธอสั่นเท้าเปลือยเปรอะโคลน เขาจ้องหน้าเด็กอย่างไม่อาจละสายตา ความทรงจำเก่าไหลทะลักเข้ามาเหมือนเขื่อนแตก ไฝเล็กๆเหนือคิ้วซ้ายของเด็กทำให้เขาแทบล้มทั้งยืน เขาพึมพำชื่อที่เก็บงำในใจมาตลอดแปดปี เสียงหัวใจเขาเต้นแรงจนน่ากลัวว่าจะทะลุออกมา ใบหน้าของเธอเหมือนกับภรรยาที่จากไปอย่างไม่มีผิดเพี้ยน เสียงฟ้าร้องดังกึกก้องเหมือนสะท้อนความจริงอันโหดร้าย เขายกมือขึ้นสั่นเทาลูบแก้มเด็กเบา ฮ่าฮ่า ความหนาวจากฝนกลับไม่อาจดับความร้อนรุ่มในอก เขายืนตัวแข็งเมื่อเด็กเรียกเขาว่า พ่อ เสียงแผ่วเบาที่เหมือนเข็มทิ่มกลางอก หัวเข่าเขาอ่อนแรงจนต้องทรุดลงบนพื้นแฉะน้ำ หยดฝนกระทบใบหน้าแยกไม่ออกว่าเป็นน้ำตาหรือสายฝน เด็กหญิงโผเข้ากอดเขาแน่น กลิ่นเหงื่อและคราบดินติดตามเสื้อผ้าของเธอ แต่สำหรับเขามันคือกลิ่นที่อบอุ่นที่สุดในชีวิต ภาพวันสุดท้ายก่อนเธอหายไปวาบขึ้นมาในหัว เสียงไซเรนรถพยาบาลในคืนนั้นยังดังก้องในหู เสียงร้องไห้ของเธอที่ถูกพรากไปในความโกลาหลแปดปีที่เขาตามหาราวกับตกนรกทั้งเป็น ทุกลมหายใจของเขามีแต่ความว่างเปล่า จนวันนี้ เขามองลึกเข้าไปในดวงตาใสที่เต็มไปด้วยน้ำตา แสงไฟถนนสะท้อนประกายในตาเธอเหมือนดาวส่องในคืนมืด หัวใจเขาบีบแน่นทั้งดีใจและเจ็บปวดในคราเดียว เสียงฝนยังคงโปรยปราย แต่โลกของเขากลับหยุดเคลื่อนไหวในอ้อมกอดเล็กๆ นี้ เธอสะอื้นฮักเรียกเขาอีกครั้งด้วยเสียงแตกพร่า พ่อ อย่าทิ้งหนูไปอีกนะ เสียงสะอื้นของเธอก้องกังวานในความเงียบของถนนยามค่ำ เขากอดร่างเล็กแน่นราวกับกลัวเธอจะหายไปอีกครั้ง มือใหญ่สั่นระริกลูบเส้นผมที่พันกันยุ่ง กลิ่นดินและฝนแทรกเข้ามาในลมหายใจ เขาสูดกลิ่นนั้นลึกๆราวกับจะยืนยันว่าทุกอย่างคือความจริง น้ำตาอุ่นไหลอาบแก้มเขาไม่หยุด เธอซุกหน้าลงกับอกกว้างสัมผัสถึงจังหวะหัวใจที่คุ้นเคย เขาเหลือบมองถุงข้าวที่ตกอยู่ในแอ่งน้ำ เม็ดข้าวกระจายเปียกเละไปกับโคลน แต่ไม่มีสิ่งใดสำคัญไปกว่านี้อีกแล้ว เสียงลมหายใจของเธอเสียงหัวใจที่เต้นใกล้กัน สายฟ้าแลบฉายแสงให้เห็นใบหน้าเปื้อนน้ำตาของทั้งคู่ เขารู้ดีว่า ไม่มีทรัพย์สินใดในโลกแทนค่าความสูญเสียครั้งนี้ได้ ความเย็นของฝนไม่อาจดับความจริงที่เพิ่งเปิดเผย และไม่มีความมืดใดซ่อนความรักของพ่อกับลูกได้อีกต่อไป เสียงลมหอบของเด็กหญิงยังคงสั่นระรัวในอ้อมอก เขาประคองใบหน้าเล็กให้สบตากันอีกครั้ง แสงไฟสลัวจากร้านข้างทางส่องให้เห็นรอยแผลเป็นเล็กๆที่แก้มซ้าย รอยแผลที่เขาเองเป็นคนเห็นวันเกิดอุบัติเหตุ ดวงตาเธอแดงก่ำเต็มไปด้วยคำถามที่ค้างคามานาน เขาเช็ดน้ำตาบนแก้มเล็กด้วยมือที่เย็นเฉียบ แต่หัวใจเขากลับร้อนเหมือนไฟลุก เสียงลมพัดเอากลิ่นคาวน้ำขังลอยมาแต่จมูก บรรยากาศรอบตัวเงียบกริบมีเพียงเสียงฝนรินเป็นเพื่อน เด็กหญิงเงยหน้าขึ้นถามด้วยเสียงแผ่วเบา ทำไมพ่อถึงไม่มาหาหนู คำถามนั้นเหมือนสายฟ้าฟาดลงกลางอกเขาอีกครั้ง เขาอ้าปากแต่เสียงกลับติดอยู่ในลำคอ ความทรงจำที่เจ็บปวดปะทุขึ้นราวพายุในสมอง แปดปีที่เขาถูกหลอกว่าลูกสาวเสียชีวิตในอุบัติเหตุ แปดปีที่เขาโทษตัวเองในทุกลมหายใจ และวันนี้ความจริงกลับโหดร้ายยิ่งกว่า ความจริงที่ลูกสาวยังมีชีวิตแต่ต้องเร่ร่อนตามถนนเหมือนวิญญาณหลงทาง เขากัดฟันแน่นจนได้ยินเสียงกรอดในหูตัวเอง มือที่กอดเธอแน่นขึ้นราวจะปกป้องจากโลกอันโหดร้าย เสียงฝนเริ่มซาแต่ความหนาวยังเกาะกินกระดูก เขาเอ่ยเสียงสั่นพร่า พ่อไม่เคยหยุดตามหา พ่อไม่เคยลืมหนูเลย เสียงสะอื้นของเด็กสาวเบาลงเหลือเพียงเสียงหายใจติดขัด เธอใช้หลังมือปาดน้ำตาแต่หยดใหม่ก็เอ่อขึ้นไม่หยุด ลมเย็นพัดให้เศษกระดาษปลิวว่อนข้างถนน กลิ่นควันรถที่เพิ่งแล่นผ่านยังคงอบอวล แต่ในอ้อมกอดนี้เขารู้สึกเหมือนโลกทั้งใบสงบลง เสียงกรีดของเบรกจากรถคันหนึ่งดังขึ้นไม่ไกล เขาหันไปตามเสียงอย่างระแวดระวัง ภาพคนแปลกหน้าในชุดสูทสีเข้มก้าวลงจากรถที่จอดตะแคงกลางถนน แววตาคมกริบของอีกฝ่ายจ้องตรงมาที่เขาอย่างเยือกเย็น หัวใจเขากระตุกกูบราวกับลางร้ายกำลังคลืบคลานเข้ามา ชายแปลกหน้าค่อยๆเดินฝ่าพื้นถนนเปียกเข้ามาใกล้ เสียงรองเท้ากระทบแอ่งน้ำเป็นจังหวะหนักแน่น สายตาของเขาเย็นชาจนบรรยากาศรอบตัวเหมือนหยุดนิ่ง ไฟหน้ารถที่ยังเปิดอยู่ส่องให้เห็นใบหน้าเรียบเฉยไร้อารมณ์ เด็กหญิงในอ้อมอกเริ่มตัวสั่นอีกครั้ง ดวงตาเธอเบิกกว้างด้วยความหวาดกลัวจับขั้วหัวใจ เธอกอดเขาแน่นกว่าเดิมจนเขารู้สึกถึงแรงสั่นของหัวไหล่เล็ก ฮ่าฮ่าชายแปลกหน้าหยุดยืนห่างเพียงไม่กี่ก้าว เสียงลมหายใจของทั้งคู่ดังชัดในความเงียบ แววตาของอีกฝ่ายไล่สำรวจเขากับเด็กเหมือนนักล่าจ้องเหยื่อ เสียงฝนที่โปรยลงเบาลงยิ่งขับให้บรรยากาศอึดอัดจนหายใจติดขัด เสียงห้าวต่ำของชายแปลกหน้าดังขึ้นแทรกความเงียบราวกับใบมีด คุณกำลังพาเด็กที่ไม่ใช่ของคุณไปไหน หัวใจเขาเหมือนหยุดเต้นไปชั่วขณะ เสียงคำนั้นก้องสะท้อนอยู่ในหูไม่หยุด มือเขากอดเด็กแน่นขึ้นราวกับจะกลืนร่างเล็กเข้ามาในตัวเอง ดวงตาเด็กหญิงเต็มไปด้วยน้ำตาเธอส่ายหน้าแรง ฮ่าฮ่า เสียงร้องแผ่วแตกพร่าเล็ดลอดออกมาจากลำคอเล็ก หนูไม่อยากไป หนูไม่รู้จักเขา ชายแปลกหน้าขยับเข้ามาอีกก้าวเสียงน้ำกระเด็นใส่ขากางเกง ไฟหน้ารถสะท้อนเงาของเขายาวเหยียดบนพื้นเปียก แววตาของเขามั่นคงและแข็งกระด้างเหมือนหิน สายลมพัดกลิ่นน้ำมันรถเข้ามาปะปนกับกลิ่นโคลน เขาสูดลมหายใจลึกพยายามรวบรวมสติที่แตกกระเจิง เสียงหัวใจเขาเต้นดังในอกเหมือนกลองศึก เขาตะโกนกลับด้วยเสียงสั่นด้วยโทสะและความหวาดกลัว เธอคือลูกสาวฉัน ใครกันแน่ที่คุณคิดว่าคุณเป็น ชายแปลกหน้าหรี่ตาแววตาเฉียบคมเย็นเยือกยิ่งกว่าเดิม ริมฝีปากเขายกยิ้มบางๆแบบที่ไม่มีความอบอุ่นหลงเหลือ เสียงฟ้าร้องครืนอยู่ไกลๆเหมือนเป็นลางร้ายที่คืบคลานใกล้เข้ามา เขาล้วงมือเข้าในเสื้อสูทช้าๆจนบรรยากาศรอบตัวหนาวยะเยือก เด็กหญิงกรีดร้องเสียงหลงฝังหน้าลงกับอกพ่อแน่น กลิ่นฝนที่เคยหอมสดชื่นบัดนี้ชวนคลื่นไส้เหม็นคาว ชายแปลกหน้าดึงเอกสารสีเหลืองอ่อนออกมาชูขึ้นต่อหน้าแสงไฟรถ เสียงกระดาษสะบัดในลมดังก้องในความเงียบ เธอเป็นเด็กในความดูแลของผมตามเอกสารนี้ แววตาเขาวาบด้วยความเย่อหยิ่งเย็นชาเหมือนก้อนน้ำแข็ง เขาก้าวเข้ามาอีกก้าวเสียงน้ำกระเด็นกระทบถุงข้าวที่ตกอยู่ข้างเท้า เอกสารที่เขาชูไหวไปมากับสายลมสะท้อนตราประทับสีแดงสดที่ดูน่ากลัว อย่าบังคับให้ผมใช้วิธีที่คุณไม่อยากเจอ หัวใจเขากระตุกวาบเหมือนถูกบีบจนแทบแตกเป็นเสียง เขามองตราประทับบนเอกสารสีแดงเข้มเหมือนคราบเลือดที่ไม่อาจล้างออก เสียงหายใจของเด็กหญิงติดขัดเธอกอดเขาจนมือเล็กๆซีดเผือด ดวงตาเธอสั่นระริกเต็มไปด้วยความกลัวที่ล้นทะลัก เขาหันมองรอบตัวอย่างสิ้นหวังถนนเงียบสงัดจนเสียงหัวใจตัวเองดังสะท้อนในหู แสงไฟถนนกระพริบวูบวาบราวจะดับลงทุกเมื่อ กลิ่นควันไอเสียจากรถคันอื่นที่ขับผ่านไปชวนแสบจมูก ลมเย็นพัดแรงจนเสื้อสูทของชายแปลกหน้าปลิวสะบัดเหมือนธง เขาตะโกนกลับอย่างสิ้นความอดกลั้นน้ำเสียงเต็มไปด้วยความบ้าคลั่ง ผมไม่สนใจเอกสารบ้าอะไรทั้งนั้น เธอคือเลือดเนื้อของผม เสียงคำรามของเขาดังก้องในความเงียบจนเสียงฝนเหมือนเงียบลงไปชั่วขณะ ดวงตาของชายแปลกหน้าฉายประกายแข็งกระด้างดุจดังสัตว์นักล่าที่ได้กลิ่นเหยื่อ เขากัดฟันแน่นสายตาไม่ยอมถอยแม้แต่นิ้วเดียว เสียงฝีเท้าของชายแปลกหน้าดังชัดทุกย่างก้าวในค่ำคืนที่เย็นยะเยือก เสียงฝีเท้าหนักแน่นใกล้เข้ามาจนเสียงน้ำกระเด็นดังอยู่ข้างหู เด็กหญิงร้องไห้สะอึกเธอสั่นเทาจนแทบยืนไม่ไหว แสงไฟจากรถที่จอดข้างทางส่องให้เห็นน้ำตาเป็นสายบนแก้มเล็ก เขาขยับร่างบังลูกสาวไว้เต็มตัวราวกับโล่ที่พร้อมรับทุกอย่างแทนเธอ กลิ่นฝนชุ่มโชกเสื้อจนเย็นเฉียบไปถึงกระดูก ชายแปลกหน้าหยุดตรงหน้าดวงตาดำสนิทเยือกเย็นจนไร้แววความเป็นมนุษย์ เสียงลมหายใจของทั้งสามคนดังแผ่วแต่ชัดเจนในความเงียบ มือใหญ่ของชายแปลกหน้าค่อยๆยกขึ้นมาจ้องเข้าตาเขาไม่กระพริบ เสียงฟ้าผ่าดังเปรี้ยสว่างวาบเหนือศีรษะแสงสะท้อนใบหน้าดุร้ายของอีกฝ่าย เขากัดฟันแน่นจนได้ยินเสียงฟันเสียดสีกัน เด็กหญิงร้องออกมาเสียงหลงเมื่อมือของชายแปลกหน้าจับไหล่เขาแน่น ความหนาวเย็นแล่นผ่านแผ่นหลังเหมือนมีใครราดน้ำแข็งใส่ทั้งตัว หัวใจเขาเต้นกระหน่ำเหมือนจะระเบิดในอก เฮ้ เสียงฝนเริ่มกระหน่ำลงมาอีกครั้งกลบเสียงลมหายใจที่ติดขัดของพวกเขา ละอองน้ำกระเด็นใส่หน้าเจ็บแปลบเหมือนเข็มนับพันเล่มทิ่มลงผิว ชายแปลกหน้ากระชากเอกสารขึ้นมาแนบหน้าเขาจนแทบจะบาดแก้ม สายตาคมกริบฉายแววเหี้ยมเกรียมที่ไม่ปิดบังอีกต่อไป เสียงน้ำหนักถ้อยคำแต่ละคำหนักราวกับค้อนกระแทกกลางอก คุณไม่มีสิทธิ์ เธอไม่ใช่ลูกคุณในทางกฎหมาย มือเขากำแน่นจนเล็บจิกเข้าฝ่ามือเลือดซึมอุ่นๆเคลือบผิว ดวงตาเด็กหญิงเต็มไปด้วยความตื่นตระหนกเธอกรีดร้องจนเสียงแตก หนูไม่ไป หนูไม่อยากไป เธอกอดเขาแน่นขึ้นจนร่างเล็กสั่นสะท้าน เสียงคำรามต่ำของชายแปลกหน้าดังก้องในอกเหมือนสัตว์บ้าคลั่ง ปล่อยเธอเดี๋ยวนี้ก่อนที่ทุกอย่างจะเลวร้ายกว่านี้ สายฟ้าแลบฉายภาพสามคนกลางสายฝนที่โหมกระหน่ำ หยดน้ำตาไหลผสมกับหยาดฝนจนยากจะแยกว่าความเจ็บปวดมาจากไหนกันแน่ เสียงลมแรงพัดเส้นผมของเด็กหญิงปลิวพันใบหน้าเปียกน้ำตา เธอกอดเขาแน่นจนมือเล็กสั่นระริก กลิ่นโคลนกับน้ำฝนคลุ้งอบอวลในอากาศชวนให้หายใจติดขัด มือแข็งแรงของชายแปลกหน้าบีบไหล่เขาแน่นขึ้นราวกับต้องการลากเขาให้ถอย เสียงฝนกระหน่ำดังเหมือนกลองศึกจังหวะหัวใจเขาเต้นเร็วไม่ต่างกัน เขารวบรวมเรี่ยวแรงทั้งหมดผลักมืออีกฝ่ายออกสุดแรง แรงปะทะทำให้ชายแปลกหน้าลื่นถอยไปสองก้าวเสียงน้ำแตกกระจายดังเปาะ เด็กหญิงกรีดร้องลั่นดวงตาเบิกโพลงด้วยความหวาดกลัว เขาคว้ามือเธอไว้แน่นหมุนตัววิ่งพาเธอพุ่งออกจากวงแสงไฟถนน เสียงตะโกนไล่หลังดังก้องในความมืด เสียงฝีเท้าหนักไล่ตามมาเร็วขึ้นเรื่อย ฮ่าฮ่าเขาวิ่งสุดแรงจนปอดแสบหัวใจเต้นเหมือนจะระเบิด เสียงน้ำในแอ่งสาดกระเด็นตามแรงเท้าทุกย่างก้าวเหมือนแข่งกับมัจจุราช ความมืดของซอยข้างทางกลืนพวกเขาไปเหลือเพียงเสียงลมหายใจหนัก ฮ่าฮ่าแต่เขารู้ดี คืนนี้จะไม่มีใครหยุดเขาจากการปกป้องลูกได้อีกต่อไป เอส เค เขากระชับมือลูกสาวไว้แน่นวิ่งฝ่าความมืดจนแสงไฟถนนค่อยๆเลือนหาย เสียงฝีเท้าของชายแปลกหน้าดังอยู่ไกลออกไปเรื่อยๆจนเหลือเพียงเสียงฝนโปรยลงบนหลังคาเก่าๆรอบตัว พวกเขาหยุดหอบหายใจในมุมเงียบข้างตึกเก่าลมหายใจอุ่นของกันและกันพ่นเป็นไอขาวในอากาศเย็น เด็กหญิงซุบหน้าลงกับอกเขาสะอื้นอย่างหมดแรงแต่เต็มไปด้วยความอบอุ่นที่เธอไม่เคยรู้สึกมานาน เขาลูบศีรษะเล็กเบาๆความรักที่อัดแน่นในหัวใจไหลออกมากับน้ำตาที่อุ่นขึ้นทุกขณะ เขามองขึ้นไปบนท้องฟ้าที่ฝนเริ่มหยุดตกเห็นแสงจันทร์ส่องลอดเมฆลงมาราวพรจากฟ้า เสียงลมสงบลงทิ้งเพียงกลิ่นดินชื้นที่หอมสดชื่น เขาสาบานในใจว่าจะไม่ยอมให้ใครพรากลูกสาวไปอีกไม่ว่าจะต้องแลกด้วยอะไร เพราะสำหรับเขา เธอคือแสงสว่างเดียวที่มีค่าเหนือกว่าสมบัติทั้งโลก และในอ้อมกอดนี้เขารู้แล้วว่า ไม่ว่าผ่านความมืดมนเพียงใด พวกเขาจะก้าวข้ามมันไปด้วยกัน ตลอดไป